นี่นะเป็นตาสีหอนพี่น้องเลยจักไัยเห็ดในลาวกะตุกระตบนี่แหนะชีวิตเอฟซีไลู่่และค้นก็ว,ว่าอู้ที่ประเทศลาวยังมีอย่างนี้อยู่หรอวาสั่นมีเด้พี่น้องเลยเนาะอันนี้ภาพสดๆเลยไดยเนาะถ่ายสดๆเลยถ่ายใหม่ๆเอาไม่ค้ำพาไปอยู่กันขบบ่อมันนี่เนาะ อาสบายดีบังคับโดยโดยอาสบายอานางลุกนางลุกสบายดีสวัสดีพ่อ nah แม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิร์ตสุขสุคนเบิร์ตสมองสุบอร์ดพี่น้องเด้อพ่อพอส่องยูทูบบ่าวลาวว่าเพิ่นคือเก่าเนาะคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมมาเอนี่ยมาเป็นสะพานบุญเนาะหรือว่าทรายบุญให้ผู้รักผู้ใหญ่จะดีใจบุญทั้งหลายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวลาวว่าเพิ่นเนาะ ขอมบวนการที่ต่อสวยเหลือครอบครัวที่ว่าเขาถูกยากลาบากเลยขาดเคิร์นเดอพี่น้องเดอขึ้นอยู่ในหน้าจอเนาะเป็นเฟสเป็นลายก็ทถักมาแอดมาเนาะทางมาแอดมาครับป็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าหนักบุญทุนสะบ้านให้เดอพี่น้องเดอนเนาะเมอนก้าได้มีโอกาสเนาะได้กลับขมาหาทางครอบครัวสาวนวลเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเลยเนาะที่ว่าอายุกสาวหาปีแหไะที่เราขมาสัมผัสเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยอายุกสาวหาปีเนาะมีลูกอยู่หาคน เนาะแล้วก็หลังจากที่มีลูกมีผัวแล้วก็กลับไปอยู่น้าลูกน้าผัวแล้วก็เกิดความแบบว่าบอกเข้าใจกันพี่น้องเนอะ๋ยเนาะบ้านแตกสแสแลกขาดผัวกินหลายเป็นยงเลียยาท่ดยงทิดยาแหละเลยเกิดอาการคุ้มข้างร้อนจะข่าลูกข่าเมียปบตายมาพี่น้องเอ๋ยเมียก็เองพาลูกปบตายมาแล้วมาอยู่ในนี้บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเนาะแล้วขึ้นไปอยู่หาก,กับบ่อได ลาวเทิงเขจนะเาหนาพี่น้องเลยขึ้นไปอยู่บ่ได้เพราะว่าเจาเออกของมาขัวแล้วถ้าซีอยู่นี่ต้องไดยเซียหิกินหิก,ก่อนจังให้อยู่และก็เลยมาปุ๊กกระต๊อบอยู่ดินดนอนตอนหนาที่อยู่นี่กับโบแมนของเราแล้วเป็นของผีของน้องของผีน่องพ่อแม่แหละที่ว่าเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเซียแล้วัน,นี้สิว่ายฟังซะและว้วบบมีเงินมีค่ำพี่น้องเลยซื้ออ่าง,งวงข้ายหรือว่ามูเฮ็ดเป็ดไก่พี่ซังอะไรให้ชาวบ้านกินนะเนาะ เห็ดน้ำพอน้ำแม่อะไรเพิ่นแล้วเอาคองเพิ่นเอาเอาควายบ่หรือเอาหมูย,ยังมาเห็ดซอยนะเขาก็เลยเอาดินเนี่ยของเรื่อยมันเป็นฉั <c oughs> นสิเราเมื่อเฮียก็กลับกลับมาอาหารเพิ่อนอีกเถอะนึงเราหลังจากที่มหาเมื่อน,นั้นกันยังบมีการาส่วยเหรือเบื้องต้นจากผู้รักผู้ใหญ่เมื่อเฮียก็กลับกลับมาอีกเถอะนึงเพื่อว่าจะมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้ความสงสารและก็เมตตาเราปะ่ะยิน้อง,งี่เราฝากเป็นกำลังใจให้เราแล,และก็สาวนวลลูกหาลำเด้อ นี่แหละเนาะนอนอยู่บอนเศร้าก็เป็นมาเห็ดกระตุกกระตอบอยู่ตอนนี้นะมาอยู่กระตุกกระตอบแทนจากทีมก่อนนี่มาอยู่เพื่อนลังเทิงนะั่นเพื่อนลังเทิงนี่เป็นเพื่อนพ่อเพือเ่อนแม่เพื่อนเนาะแต่มันกระพุกกระพังเลยแต่มีไอ้ผู้หนึ่งอยู่อะฉันอ้ยนุมันมีเกาะมีครัวเนาะเอออยู่กระตุกกระตอบนี่นะเป็นตาสีหอนพี่น้องเลย ชักภัยเห็ดในลาวกะตุกระตบนี่กันเลยชีวิตเอฟซีไลู่ลและคนกับว่าอ้ยที่ประเทศลาวยังมีอย่างนี้อยู่หรอวะฉันมีได้พี่น้องเลยเนอะอันนี้ภาพสดๆเลยด้เนาะถ่ายสดๆเลยถ่ายใหม่ๆเอาไม้คำ้ำพาไปอยู่กันขบบ่เหมือนี่เนาะอ่าสบายดีบังคับโดยโดยอ่าสบาย,ย,ย,ยอ่าอน่งลงุกน่งลงุกลุดเนา มันนี้ก็อยู่กันบอครบอีกแล้วอันนี้ไม้ข่อยดูใบองเฮียนดยได้ยังสูลูกกินอันนี้อีนางน่ะคือไปนั่งอยู่เพืน่นไปตาสิตกสูเลยลงหันแทะนั่นงยังกเลืมซื่อเลยนั่งก้อยนั่งก้อยัก,อยก,อยก้็นั่งยังอันนี้ผู้น่อยนี่ซอยกับก้อยได้เนาะอออ้อยกับก้อย มาอยู่อันนี้แต่เฮงแล้วบ่อยู่กระต๊อบนี่จักมือเลยฮะหกมือนะครับมาอยู่หกมือพี่น้องเลยกรับลงมาอยู่กระต๊อบหกมือขัวไข่พ่อเนี่ยสุดกินให้เห็นให้กระต๊อบเนี่ยสานวนวลลูกชายเป็นผู้มงผู้ใหญ่จะบ่เนี่ ซื้อเนีได้อนี้บังคับซื้อจังใดเท้าอ้ายเท้าอ้ายอือฮะคนโตมากับบอด้หัวตี้อยู่นี่หันไม้หัวสองนอนกันอยู่นี่นี่หกคนเนาะดูพี่น้องไปนอนกันอยู่นี่หกคนเลยครอบครัวเพิ่นเป็นเนีได้กอดซานวนจังว่าได้ใหายจากเฮือนลงมาอยู่นี่จะว่าออกดูใส่ห่ว่เหมือนมีหีบ เปนมีฮีด,ดเลยบ้อยู่ทีทำม่นมีขวยจำขึ้นกับบรวูเลยเนาะต้องเอาขวยมาจำอ๋อคือกินขวยเนาะ,นะเกียวบ่าวลาวก็จะได้ขึ้นไปน้ำหมึกกันฝนตกนอี่ไงไมันจะได้ขึ้นไปย่องย่อ,อยทึงบมได้พี่น้องเอ้คะแนเนเนี่ยฝนมาเลยทต้องมีขวยเนาะขออนุญาตขึ้นเด้อขึ้นไหนได้บ้าน ฮักกะลงน้ากันโหลดแลยเห็ดเังได้สาเนาะโอ้โหดีกว่าสิเปียกเลยเนาะเนาะบังหำบอายอากั่ปีแหละ12ปีโอ้12ปีบริเฮียนเนาะผู้น้องคือได้ไปองค์เงียนซะน้องไปเหวนหยาไทยโอปกติกะเข่าคือกันบ่อมันอยากอบอยากเอาอหน่อยจังน้อยในนี่เนาะ มีอ,มอตาตาาพี่น้องเลยเอาเงินมาได้๋ยวใช้สาวนวลมาซื้อผ้าหนึ่ดาวเอาเงินมาเลยคุณจ่ายให้มือถือทองดาวเอาอีกเออ,เอทอร์ดาอันนี้ขาดผ้าหนึแสนหาแสนหาเอามมมเอมันมีน้ำค้างอยู่นะะเนาะมีน้ำค้างนา้ำคลังอยู่นะฮะสือ้อนวล สานอนครับลูกนี่นะ่นาทางน้ำพางดูน้นนำ,นำกินบนนาหนะกินยามีาผู้ปลอสบาย,ยคนหนึ่งตัวน,น้อยเนี่ไยไข่ไปเลย<ท>

กวูกว่นหนเห้เหสวยคุณนาบานมาสวยกันแต่ผมมุ่งบรรลุทรายเป็นผมมุง่งทรายไดม้อในบ่อนคนมึงดีกว่เนาะไปยยุ่ง่บบไหนสิตคนเฮอมันเลือกเกิดบ่ได้น้องเ,อเก็เป็นจังสีละ คือว่าได้ยินข่าวดีว่าผู้รักผู้ใหญ่ที่ซื้อที่ให้นายแมนอีดีบอแมนยุกเอ้าบบแมนบอสะบาได้มีทีมงานยูทูบสายบุญทางใดกลับมาแจ้งบอกยังเพิ่นว่าเนาะเป็นข่าวลือประจักษ์ส์จะเป็นข่าวลือสืส่สอประจักษ์ ขอให้เป็นข่าวจริงซะเด้อค่นว่าข่าวลือกนดีเนาะให้เป็นข่าวจริงซะไรให้ลงชียังมาแจ้งเบาแจ้งคือสีคนวงในคือสี้หูกันแหลยขอให้เป็นข่าวจริงมันอบมันเอาอดนมันกาศยับกคอยอยู่อากาศมันบกปอดโป่งมนุนมัดได้เจ่าผู้ใหญ่ยังมุนมัดเพราะเหงื่อ ข binary, ้างคืนก็บอกหอนได้ดิ Claudia, um, so ่งโถบอการนอนกันบ่เจ็บต้นเจ็บตัวบอกระบุกกระบับอย่างนี้กันเล้มันฮอดไปอยู่ในสายบ้านบ่สบายกันบ่ผู้น้อยนี่ยกันเลยจะว่าพาลูกไปหาหมอในศาลานี่บ่่แมนอเอายามากินบ่ มีเงินเั้วเขาจะบอสลเ <75, 000. S 1> จ็ิห้าพันจ่ายลวบอสเจ็ดสิบห้าพันจ่ายครึ่งนึงอีกเจ็ดสิหพันจ่ายไปครึ่งหนึ่งจา่ายไปสามสิบห้าพี่น้องเลย สองคนไปองเฮียนคือมีเงินซื้อสูตรซื้อยังไงเขาสะบ่มีลงไปซื้อเก่าอะไรใส่เสื้อขาวน้ะหมูอยู่บ่บอใส่เสื้อธรรมดานี้ใส่เสื้อธรรมดาห้องในครูเพิ่งมาไหวยังเนาะเอาผู้ใหญ่ในวันในเขาก็ไอขาไข่เลยบ่ได้ไปองเฮียนองเฮียนอยู่ไชนี่ไปเฮียนนี่ได้เขียนแล้วบ่อนี่มีปึ๊บมีซอแล้วบ่ไปฮักก็ดีจนเผื่อเอาให้ ผื่นสงสารเนาะอยากให้เฮียนนํากันอืออมเทียนกินเทียนเด้อเทียนไต่กันคือข้าหน้าซาปลาจะได้สาสนวนข้าวกับบุมีเลือกหัวน้าเข้าวกับบุมีหัวน้าอะไรอยู่สิเนื้อนี่เลยครับไปคอมาบ่อหนาหรือจังใดบ่อพิ่นมาหายสาวซาบุญเสืนซาบุญน้ำมาหายลายมือแล้วบ่อ อันนี้บอยาเบงเบงสีลงไปยืนอยู่เนาะก,ก็ฮีอนอยู่มันพอนก็นนมันเศร้าอลไรกับผากันลงเนาะเรกออกเนาะปไุ้ยเน๊ยอุ้ยคนเจ้ <c oughs> าก้องไงเลิกชิ่ออกเนาะก่อนพี่นอ้องไว้บอยแล้วมันเอา้ามันเอา้ามันพอน,องนลงมากลงมากลาุล่มพี่โกโก้ <c oughs> ตายแล้วใจดูจะขาดพี่น้องเลย ใจกบสิลูสีขาดห่อนฮัโลอ่าเธอเบไวป้มลั่นเออ้มันเอาเน,ะ <c oughs> นาะนั่งเร็แล้วคอคอนผ ลงมาครับพีลงมาน้ำแม่ไปบ้านันนี่ลาวเทิงกระเจ้าบ่เด้อคือลาวหลุมเขาได้พี่น้องเลยฮิดเป็นฮิดฮิดไปฮิดมันนะนะเฮาก็บอกไปก้าวไกลไปลบหลู่ข้เจ้าดอกเนาะเมือมอม่อเฮีอยทัวร์แล้วกลับมาคือถึงเขึ่นไหร่ แต่เิไปดีอยู่ประจำกับบไดอกยูะจกบไดกินนมหรือใหนมให้กินสิแม่ก็สิบอกกินยานาลูกอีบอลูกยังกินนมแม่เด้แม่ก็กินยาของแม่และ lúc phôi nhảy này xíp xong phì một kiên giảm bạn này, nè một dù hai <cười> <cười> ไปหาเงงบ่ได้ดอกฝนตกฝนลมฝนตกนี่เนาะลูกก็บ่สบายอีกหนึ่งกระติปาขุดกิโลกิโลกก็ไปบ่ได้แน่แล้วอ่ะไปอยู่บ่เจ้าก็ดิขุดกิโลไปลูกได้สิไปอยู่น้องไ่ไปเมื่อถ้าเวลาเขาผักเหียนไปกูนอนเลยก็ได้น้ำได้น้ำมอนี่เอาน้องได้ยี่บ่ฮะมั้งได้เวลาแบบว่า ฝากน้องอยู่ใน,นเพื่อนกับอ่าลูกใช่เน่นี่น,นนะไอเบิงหาแม่ไปหาอยู่หากิน,น,นเน่นี่ไปกับ,บกหากินกระทางซีวิตนะน,น,นะบบาานอนยก็มีคนอยู่ะะยเวหวอีงอยู่ทงน,นเดือนี่คือเงือกักันใด เป็นได้ปีกแป้นนะคือว่าซ้อนๆเขาในกันอี๋ไรมันหักบ่เออนเนปออขยับเขาในถอนเขาในอีืบ้านมันหักที่ตอนหัวหน้าขึ้นไปบ่หักเนาะเขาจะลบบพอแห้งหัวหน้าหักแล้วปรจักปานนี่ยังสุขดีจุ๊บอันนี้เห็นอะไรไปเนาะขึ้นซ้อนเขาแบบง่ยงับแป้นกันนะแบบว่า คางมันหักมันผุแล้วแต่เสานี่อีกนี่มันเซีอีกเลยนี่สีปส่ปิดถล่มพัดมาทางเท่อย่างนี้อันนี้แหละบ่าวล่าก,กับเข่ามาเป็นเถื่อที่สองกับล้างว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิ่หายการสวยเรืออะไรพี่นอ้องเลยเรือว่าซิมี่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาอะไรกระทรวงชานนะนะ แต่กะคือลูกจะไปโรงเรียนนี่กะบ่ได้มีพาได้เสื้อคงเสื้อขาวเลยบ่โดยรดทรงกระคาดเสื้อกระคาดทรงกระคาดอีกเสื้อกระคาด,ดแต่ว่านัใครดูในครูเพิ่นแบบบ,บอกว่าเรื่องคนระเบียบนะพี่อ๋องอันนี้คือเห็นอกเห็นใจคนบรรณองบรรน,นาคือกันบ่มีน,นะก็เลยให้ไปใส่ในแต่ก็ใส่ เอาขึ้นไปใช้อะนางกะตกได้เยคือเก่งแท้จริงึ้นต้นไหม่บางเอามาเขียบซบ่นางอ้อยหรือนางก้อยก้อยกินน้ะจาปโอ้ห้กินหนแบบนั้เลยเนาะเออสบายดีสิขวดโลดยกเลย แต่แขวะกับซองลิปม,ม,มันบอสบายเลยมันบออยู่ยเนาะ, <c oughs> ะอันนมให้กินกับบอกกินอยูด่ดีด้วยไปบ่ไปบ่ไปน้ำลุงบ่ไปบ่ก้อยไปบ่ อันนี้คือบ่อนดังพื้นดังไพ่หนึ่งเข่าจ้ะเนาะโดยมอหนึ่งก็ยืมหมูคุสิใส่ก็บ่มียืมอีกมอหนึ่งก็ดีเพิ่คน่นว่ามอหนึ่งก็ยืมพี่น้องเลยก็สิเก่งหน่อยบุ้มี่ก็คกคกก็ยืมหมูคกหรือว่าคกก็บ่มีเลยบ่มีตายพี่น้องเอ้เครื่องเครื่องครัวก็บ่มี่ยังเลยแม้กระทั่งมอหนึ่งเข่านี่ก็ยืมหมูในบ้านด้วยส่น เคียงกับคาเดียวอีกี B ่น้องนี่บ่อนาสิดังไพนหนึ่งกะนี่คาเดียวนี่ตายฮบาเ็ดงไอันนี้สีไปตั้งเนี่ยนหินหองเคียงพิการีคาเดียวชีวิตมอานก้ับโมีแต่แนวบ่มีเนาะ คนถูกกระทุกข์อีหลีคนรวยกระรวยจักสีว่าจังไดเนาะเอา้าอย่างนี้มาแต่ใส่บัตรน,นี้ตัว3า,คา,คาม 3> าขากระมีเห็นลูกเงาขาเดียวไปเบิ่งเพิ่นเเอเออยู่ในพี่ตีเอาก็ไปใส่ตัวนี้อยู่เลยเออ มันเอาไปโชว์ให้เบึงพี่น้องเลยนางก้อยมันวัดนี่เจ้าบุห็นบ่อต um ัวสามคาก็มีใช่ไหมทีมันกะชว่าตัวนี้ใส่ใตัวพี่นะเพิ่นเอาห้เพิ่นมาไปคอเลย้เมียนั่นยูทูบซื้อขมาห้บ่ตัวนี้ออเพิ่นเอาห้โอ้เพิ่นเอาห้เนาะกอันนี้ก็คือแสดงคิดแสดงว่า นำใจจากชาวบ้านเนาะซอยกันเนาะผูมีเขาก็หายเฮาบางสิ่งบางอย่างเขาก็ซอยเนาะยืมไม่ยืมมือก็มาซอยอ่ะไปเคี่ยงให้ไปเี่ยงโอ้ยยงยยย่หยยยยยงอนยยยมยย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 ยัยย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 ใยเยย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 ่ยยยยยนย่ยยมยยยยย่อเลยยยยยยย งได้่พาพ้นเสาไปเลยเสียงหนึ่งพื้นได้ไปหาอยู่ชสยสารนวนอยู่ป่าอะ <c oughs> อหาพื้นอยู่ป่าฝ <c oughs> นตกนนเนี่ยก็ลำบากกีนเลยเนาะโดยมันเตียงมันเปื้อนเราพื้นในไส์มา1เขา1นึ่าหน้หนาฝ <c oughs> ากในเด้อบุรักรุ่นใหญ่เ <c oughs> อฟซีบาราบ <c oughs> าเพิร์ ทั้งผู้เก่าแล้วก็ผู้ใหม่เนาะผูดด้ที่ว่าพอมีกำลังศับท์นะพี่น้องเอ้ยเนาะกันบ่อสอยกันตอนป่าห่มกันย่างขุนในบ้านเอาไห้เฮือนลังนั้นเดินหายช่องฟืดโอ้ปลาห่มคนในบ้านเอาไห้โดยกัๆๆนบ่อสอยกันตอนยังมีชีวิตยอยู่นี่จะคือไป็นสอยกันตอนใดเละพี่น้องเอ้ยเอาครับได้แต่สอยเป็นสื่อเป็นกระบอกเสียงนี่แหละอันนี้ก็บี เราก็บอกคิดวา่าสตาก,กรรมในสีวิตเราสีขนาดนี้นะตอนจะเมื่ออยู่เฮือนพัวเจ้าก็อยู่แบบนีบ่อวัาดีกวนน่านีแนกเอออยู่เฮือนพูด้เข่าอึ้นน้ำบ่ข,ข้าน้ำกะพอได้กินพอได้อึ้ ค้นเลไได้พี่น้อไงไอ้เห็นอยู่ในหมู่บ้าน <c oughs> ที่ว่านักลักสองข้อคัวแล้วอ้าวซูซูเป็นกำลังใจให้เหนาะวางว่าสิมีผูรักูใหญ่สิมีผูเมตตาสงสารทุมเจ้าแลาสิเดฟานพุ่น สตากรรมแบบนี้ไหวๆนะเ <_ an> พราะว่าเอากระสอยกันได้แต่สั่มนี่แหละพี่น้องเยเนาะสอยลายกว่านี้ก็อยากสอยลายกว่านี้จุมันหักสอยบ่ได้มันบ่มีแนวสีสอยนี่แหละจากที่ว่าในใดมีแต่สอยเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้นี่แหละแต่ว่ายาลูกะ จ่ายครึ่งหนึ่งก้อนเพื่อหน่ะบ่จ่ายอ่านชิชิบบ่จ่ายไปก่อนแล้วเตอนไหนเหลืออีกครึ่งหนึ่งบาวล่าวกับสิจ่ายให้อีกครึ่งหนึ่งเด้ออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยบาวลาว่าสิออกให้เขากับโบได้ทวงได้ทามตี้มือได้กระไดที่เนาะเพราะว่าคนอยู่ในนี่ฮะนะ ซุกซาลาในบ้านหรือว่าซุกซาร่าค่ะมันซุกซาลากัแบบว่ามันเป็นยาสิวายาโครงการเนี่ยหรือบางทีแบบเ,เขาก็สิได้จกเงินเขาใส่เองได้พวกนี้แบบว่าขึ้นายเด้ก็สิจกเงินเขาใส่เองหะ เป็นยางเด็กหนอนมันบอกทำบมันมองอแนเนาะบัวอยู่หัวหอนบอไม่ได้นอนมัคือบัวหอหือบัวอะไนี่ไม่ได้หอนเป็นแบบมันมันหายใจบ่อาเลยสมบานมันเป็นแบบอ่ะบ่าวล่าก็ให้อีกสี่สิบพันพี่น้องเลยเนาะหรือว่าสี่หมื่นกิี๊เนาะภาษา บ้านเฮาค่ะนี่ว่าภาษาทางการกับ 40, สบีบ่หมื่นกีบภาษาบ้านๆกับสี่สิบพันกีบเนาะเอาไปจ่ายกับโยงกับยาลูกเนาะสอยกันได้ซ้ำหนึ่งเลยอ้าวสาลวนอ่ะนนดโดยโดยซาตุสาตุซาตุสมพรปากเจ้าซาตุ อ่ะตามนั่นแหละเนาะการที่ได้จบคลิปไปสานึแเละพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบุญขอบคุณเอฟซีเบิร์ตสุขุสุขพลที่เข้ามาเบิร์ตมาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะแล้วก็สุดท้ายกับผมมีอย่างไรเนาะร้องไห้อบครัวเศร้านวลเพลินเนาะใหอยู่ดีเมียงสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขพลในส่วนใอ้เศร้าสเดอร์ลูกบอดสบายก็ดีเป็นไข่เป็นไนก็ดีเนาะในวิทยาศาสตร์เนาะเอาสบายดีสันนวลสบายดีสบายดีฮัมสบายดีโดยโดยโดย มันบาอ,อยู่แล้วจักจีเหตุในระ, <c oughs> ะบาดเนาะนะเบิ้งขอใหอม่คืน <c oughs> ตานเง้แหละพี่น้อยเนาะผ้าห่มนี่ก็คือชีมตากฝนตากแดดไปเลยอันนี้ก็ดีบ <c oughs> ินดินตอนหยากบบระเบินของเล่าเองนะอันนี้ก็ดี <c oughs> ของผีเนากที่ว่าเข้าได้สดได้สวยแบบเรื่องอยี่ยง ที่เขาบอกหะแหละเนาะสอยงานผองานแม่แล้วเขาก็เอาดินเอาดอนไปะนะ,ะเฮือนเราเฮือนแต่ผอแต่แม่กด็ดิมันสุม,นนมันเนึ้อมันเซ่เบิดเลยจากสีลงมือใดอ่ะนะก็ดิจากสีลงมือใดเฮือนเพิ่นก็ดิผุพังเบิดพี่น้องเลยเนาะ,นะเปอย่างไรแหละตน้ตนต้นชีวิตของคนเฮาเนาะตามอะไรเด้อขอบคุณขอบคุณเอฟซีเนาะ,นะอยู่ดีมีแหงหักแพงแบ่แงปันกันพี่น้องเลย 啊，三百的，三百的。